สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่นะคะ ปีนี้เป็นปีพุทธศักราช 2566 กับรายการรักเมืองไทยเปิดศักราชกันในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องราวของโครงการอาสาตาจราจรนะคะ แล้วก็วันนี้คุณหมอแท้จริงศิริพาณิชย์นะคะ ท่านเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะสวัสดีปีใหม่ค่ะค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณก้อยครับสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมครับ
คุณหมอคะ อุบัติเหตุ 7 วันอันตราย
อืม
วันนี้เราบันทึกเทปก่อนล่วงหน้านะคะก็ยังได้ตัวเลขยังไม่ครบ
ครับ ยังไม่ครบ
แต่ก็เป็นตัวเลขที่
ปีนี้ทรายดี
ดี ใจขึ้นมานิดนึงนะคะ
ใช่เป็นเรื่องที่ผมว่า เท่าที่เรารณรงค์กันมาเป็น10 ปีนะ
ค่ะ
ปีนี้ลดลงเห็นได้ชัดเจน
ค่ะ
บางปีก็ลดลงวันนี้พรุ่งนี้กลับไปเพิ่มขึ้น แต่ปีนี้ผมสังเกตดูนะฮะ วันนี้เราบันทึกเทปก่อน มันผ่านมา 5 วัน
ค่ะ
ลดลงทุกวันคุณก้อย ใช้คำว่าอย่างนี้
ก็มาตรการวันนี้
หลายอย่างครับ
เข้มข้นทุกๆหน่วยงานระดมช่วยกันนะคะแต่ที่สำคัญก็คือผู้ใช้รถใช้ถนนที่จะทำยังไงให้
หลายอย่าง ถูกต้อง ใช่ครับ
ทุกชีวิตปลอดภัย
และโซเชียลนี่มีส่วนช่วยที่เราทำอยู่เนี่ยคุณก้อย
ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าเริ่มส่งผลคนจะพูดกันว่าเฮ้ยขับรถให้ดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวไปเป็นพระเอกบนโซเชียลแล้วกันเสร็จเลยนะ
อือฮึ ก็วันนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นพระเอกขึ้นจอนะคะ
ถูกต้อง ขนาดเมาไม่ขับเนี่ยนะคุณก้อย
ค่ะ
ยังได้รับอานิสงส์จากโซเชียลตำรวจเนี่ยเขาไปตั้งจุดอันนี้ที่เชียงใหม่เลยนะคุณก้อย
อ๋อที่จุดตรวจ
ที่จุดตรวจ
ค่ะ
แล้วก็มีคนเนี่ย
ค่ะ
ถ่ายแล้วเอามาว่า บอกว่าเนี่ยมาตั้งได้ยังไงข้างหน้าผับข้างหน้าบาร์
อืม
ไม่ได้ดู <laughs> แล้วก็บอกว่าการอะไรนะ ขนส่งสาธารณะก็ไม่ดีก็ต้องเป็นว่าปรากฏว่าไงคุณก้อย โซเชียลถล่มยับจนต้องปิด โซเชียลของตัวเองหนีไปเลยไม่กล้าที่จะออกมาพูดอะไรอีกเลยเห็นไหม
เขามานี่เพื่อดูแล
ใช่
นะคะ ช่วยให้เราเนี่ยได้มีมาตรการในการที่จะระมัดระวัง
ถูกต้อง
ในการที่จะใช้ ถ้าดื่มก็ดื่มแต่อย่าขับ
ใช่เมื่อก่อน
นะคะ ค่ะ
สังเกตดูไหมคุณก้อยถ้ามีเรื่องอย่างนี้ออกมาเนี่ยตำรวจจะเสร็จ หาว่ากลั่นแกล้งมั่งละอย่างงู้นอ่ย่างนี้มั่งละแต่เดี๋ยวนี้ต่าง
ค่ะ ใช
เข้าข้างตำรวจแล้วเฮ้ยต้องอย่างนี้สิมันงั้นจะปลอดภัยได้ยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะใช่และที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอก็มีโครงการอยู่ด้วยใช่ไหมคะเป็นชื่อโครงการที่ร่วมกับทั้งของมูลนิธิเมาไม่ขับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ยังมีสสสกับบริษัทขนส่ง
ถูกต้องถูกต้อง อือฮึ อาสม
ปีใหม่ปลอดภัยร่วมใจลดอุบัติเหตุทางถนนก็
ใช่ครับ
กิจกรรมรณรงค์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอได้ผลขึ้นนะคะ
รณรงค์ ก็ดีฮะ เราก็ไปรณรงค์กับคนที่กำลังจะกลับบ้านที่หมอชิดกับที่รถไฟ
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เขาขึ้นรถสาธารณะนี่ปลอดภัยแน่นอนเพราะเดี๋ยวนี้รถสาธารณะนี่ ปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะคุณก้อยเทียบ
ก็วิ่ง 80กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะทำให้อุบัติเหตุลดน้อยลง
ใช่ แล้วก็เขาตรวจแอลกอฮอล์ทุกคนเลยนะอันเนี้ยดีมากแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ผมเริ่มรณรงค์ใหม่ๆ20-30
ค่ะ
ปีก่อน รถขนส่ง เกิดอุบัติเหตุเยอะมาก
อือฮึ
เดี๋ยวนี้นะคุณก้อยดูสิ7 วันแทบไม่มีเลยผู้เสียชีวิตนะจาก
จากอุบัติเหตุจากรถโดยสารนะคะน้อยลงค่ะ
ใช่ 80% มาจากมอเตอร์ไซค์
ค่ะ ก็อันนี้ที่เป็นโครงการด้วยใช่ไหมคะคุมเข้มพนักงานขนส่ง7 วันอันตรายนะคะ
เนี่ยครับ ใช่ อันนี้ท่านรองนายกไปที่ขนส่งแล้วก็ไปตรวจพนักงานขับ
ค่ะ ค่ะ ขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับนะคะ
ใช่ อันนี้เขาก็
ก็ดื่มได้นะคะคนนั่งรถนะคะแต่คนขับต้องขอยกเว้นนะคะเพื่อ
คนขับห้ามเด็ดขาด แล้วบขส.นี่เขาเอาจริงนะ
ค่ะค่ะ
คนธรรมดาเนี่ย ทางการให้50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่คนขับรถสาธารณะเนี่ย ศูนย์นะ มีหนึ่งไม่ได้เลยนะถ้าหนึ่งปุ๊บเป่าเจอนี่เอาออกแล้วเอาคนอื่นเข้าไปแทน
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
หนักนะฮะโดนปรับหนักเลยครับ
ดื่มได้ก็คือหมดภารกิจการปฏิบัติหน้าที่แล้วนะคะ
ถูกต้องอันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณไป
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เรามาดูตัวเลขกันสักนิดหนึ่งดีไหมคะคุณหมอคะหลังจากที่เรามีโครงการรณรงค์7วัน7คลิป70,000ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันตรงนี้อีกอันหนึ่งค่ะ
ดีครับ อันนี้ อันนี้มาเสริมอาสาตาจราจรที่เราทำกันทุกเดือนนะครับ
ค่ะค่ะ ซึ่งก็มี
ทาง
ซึ่งไอ้7วันนี้เรานับตั้งแต่วันไหนคะคุณหมอคะ
29 ถึง4ฮะ
อ๋อก็เป็นตรงกับอันที่เป็น 7วันอันตรายค่ะ
ใน 7วันอันตราย ถูกต้อง คือท่านผบ.ตร.เนี่ยท่านเห็นเราทำเรื่อง
ค่ะ
อาสาตาจราจรเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็เอาเรื่องนี้ไปเข้าที่สำนักงานตำรวจแล้วบอกว่าเอ้ย
อือฮึ
เราต้องเอาประชาชนเนี่ยมาเป็นหูเป็นตาให้ตำรวจสิ
ค่ะแล้วเอาคลิปนี้มาประกวด
ใช่แล้วก็เอาคลิปเนี่ยนะครับที่ได้
นะคะ
เราประกวดเนี่ย ท่านก็ แจกรางวัลให้เองเลย
อ๋อ
แล้วท่านก็ยังบอกว่า
7 คลิปที่ เป็น7คลิปที่ดีที่สุดคำว่าดีที่สุดก็คือเห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นภาพที่สามารถจะบันทึกได้ค่ะ
ถูกต้อง ในวันนั้นนะ ในวันที่ 29 30 31 1 2 3 4เนี่ย
ในแต่ละวัน ค่ะ ค่ะ
เราจะคัดคลิปที่คุณเอาอัปโหลดขึ้นไปในโซเชียลของคุณเอง
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยมีเป็นโอ้โหเป็นแสนๆคลิปนะเราก็จะคัดเลือกมา1คลิปแล้วก็จะมอบให้คลิปละ
อือฮึ ค่ะ
10,000 บาทอันนี้เป็นโครงการ
ก็7วันวันละ 10,000ก็1รายนะคะสำหรับกล้องที่เก็บภาพได้ดีที่สุดนะคะ
ถูกต้อง ตำรวจเอาอาสาจราจรเนี่ยไปต่อยอดก็ดีมากเลยครับดีมากเลย
เป็นหลักฐาน ค่ะ ค่ะ เรามาดูข้อมูลนะคะของสิ้นปี
นี่ ทั้งปี
2565 ที่ผ่านมานะคะ ยอดสะสมของเดือนธันวาคม 1,334 นะคะแต่ถ้ามาดูยอดสะสมทั้งปี
1,334 ก็ยังพันกว่านะ
เทียบกับ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วต้องบอกว่ายังตัวเลขสูงอยู่
มากกว่า ประมาณ 1,200 คนนะครับคุณก้อย
ค่ะอือฮึ
เกือบเกือบ 10% นะเกือบเกือบ 10% นะครับมากกว่าปีที่แล้ว
ค่ะค่ะ อืม
แต่ที่ ผม อะไรฮะมีข้อสังเกตคือว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลังครึ่งปี65มาเนี่ยคุณก้อย อุบัติเหตุทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้น มากเลยนะฮะ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นจนมากกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มมากขึ้นจาก100 200 300เป็นพัน
แต่ใน
1,100 1,200 1,300แต่แปลกอย่างฮะแทนที่มันจะขึ้นไปถึง
ค่ะ
พฤศจิกาธันวา
ค่ะ
พอมาถึงปลายพฤศจิกาคุณก้อย เหตุการณ์
ลดลงเลย
ลดลงฮะ
อือฮึ
แล้วเนี่ยมีส่งอานิสงส์มาถึงปีใหม่เลยนะ
ค่ะ
ปีใหม่มันก็ค่อยๆลดลงลดลงเดี๋ยวเราต้องตามมาดูปีหน้าคุณก้อยปีเนี้ย66เนี่ย
อือฮึ ค่ะ ก็เดี๋ยว
ว่าจะเป็นยังไง
ต้นเดือนหน้าเราอาจจะเอาตัวเลขนะคะมา
ของเดือนมกราปีนี้เทียบกับ
ตารางเปรียบเทียบมาให้ดูกัน
ปีที่แล้วมาคุณก้อย
นะคะ เพราะว่าตอนนี้ยัง
เนี่ยอย่างเนี้ย 2วัน
อยู่ในช่วง
ของเดือน มกรา
ค่ะ
เห็นไหมถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ลดลงแล้ว
ค่ะ
อยากให้มันลดลงอย่างเงี้ย
อืม
เรื่อยๆ
อันนี้ลดลงไป
คุณก้อย
6 คน แต่ไม่อยากให้มีสัก <chuckles> เคสเดียว
<laughs> ใช่
เรามาได้ข้อมูลค่ะคุณหมอขาว่าจริงๆแล้วอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ก็จังหวัดที่สูงสุดเลยก็คือเชียงรายนะคะที่เสียชีวิตนะคะ
ที่เสียชีวิตนะที่เสียชีวิต
และแน่นอนค่ะ ในจำนวนรถโดยสารรถจักรยานรถอะไรทั้งหมดเนี่ย มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
ก็ยังขึ้นเป็นอันดับ 1 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วก็
แล้วที่สำคัญคุณก้อย
ค่ะ
คนที่ขี่จักรยาน ยนต์เนี่ยนะ
ค่ะ
อายุน้อยลงเรื่อยๆตรงนี้สำคัญ
ก็อยู่ที่อายุ 20 กว่าๆนะคะที่เรียกว่าเสียชีวิตหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
ถูกต้อง แล้วถ้าไปดูในที่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่น่าตกใจคืออายุต่ำกว่า15ก็มีแล้วครับ
แล้วถ้าเราดูอันนี้เอาเป็นของตัวเลขของวันที่ 2 มกรามาให้ดูนะคะ
ครับ
จะเห็นเลยว่าตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว 200 กว่ารายนะคะ เกิดอุบัติเหตุก็เยอะมาก แต่ที่สำคัญคือถ้าสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ
เนี่ย
อย่างที่ท็อป 3 ก็คือ
ม
ขับรถเร็วนะคะดื่มแล้วขับ
อือหือ
แล้วก็ยัง
อือหือ
มีการตัดหน้ารถในกระชั้นชิดนะคะ
ดักหน้า แต่เห็นว่ามันห่างกันเยอะมากเลยจาก
ค่ะ ใช่
30% ลงมาครึ่งหนึ่ง
แต่เราเห็นเลยค่ะว่ามอเตอร์ไซค์นี่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์
80
นะคะ
พูดง่าย 85% น่ะ
ค่ะค่ะ อันนี้มันพอดีเป็นข้อมูลของวันที่
เห็นไหม
2 มกรานะคะ
ใช่แต่ถึงหมด7วันก็คงไม่ต่างจากเนี้ยมันก็มอเตอร์ไซค์พวกวัยรุ่นวัยทำงานจะเสียชีวิตเยอะนะครับแล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ อะฮะ ค่ะใช่ค่ะ อืม
นะครับเรื่องของความเร็วเรื่องของความเมาเนี่ย
ค่ะอันนี้ก็ขับรถเร็วเนี่ยเกือบ 40% นะคะ
ครับ
ที่เป็นสาเหตุ จริงๆ ถ้าเกิดขับไม่เกิน 80 ถึง 100 นี่ก็ถือว่าเร็วแล้วนะคะ
มันอย่างนี้ด้วยคุณก้อยผมสังเกตนะ
ค่ะ
บางคนบอกเอ๊ะทำไมรถมันติดอ่ะแล้วทำไมมันไปเร็วได้อ่ะ
อืม
มันอย่างนี้ฮะไอ้ตอนติดเนี่ยมันใจมันร้อน
อะฮะ
พอว่างนิดนึงก็
เหยียบเลยนิด
รีบเหยียบเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยพอไปถึงแล้ว
ค่ะ
ก็ไปฉลองกันตอนนี้พอฉลองแล้วเนี่ยเร็วไม่รู้เรื่องแล้วครับคุณก้อย
อืม
เนี่ยอะไรเป็นสาเหตุหลัก
ก็อย่างที่ เหตุการณ์เกิดกับคุณหมอกระต่ายรถติด
ๆ
นะคะแต่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วก็
ไม่ เร่งด้วยซ้ำไป
ทำให้ ปีนี้เดือนมกราคมวันที่21มกราก็จะครบ1ปีแล้วนะคะกับการสูญเสีย
ใช่ แล้วรัฐบาลกำหนดให้เป็นวัน
วัน
ความปลอดภัยทางถนนของผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วนะ
ค่ะทุกๆวันที่ 21 มกราคมนะคะแล้วก็คงจะมีกิจกรรมรณรงค์ที่เราจะนำเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกิจกรรมนี้เกิดขึ้นนะคะ
21 มกรา ครับ ถูกต้อง เดี๋ยวในเดือนหน้าเรามาคุยกันครับ
แต่อันหนึ่งก็คือกิจกรรมหยุดสูญเสียหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายที่เพิ่งผ่านไป
ก็ยังมีอยู่ทุกเดือน
ของวันที่21ธันวาคมก็ได้จัดไป
จัดครับจัดครับ
นะคะกิจกรรมที่ผ่านมาก็ที่
ท่านสุรชัยจัดทุกเดือน
ค่ะหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
เนี่ยใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ
แล้วก็เห็นกิจกรรมคือท่านมุ่งมั่นและตั้งใจมากนะคะท่านประธานคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนของวุฒิสภานะคะ
สุรชัยนะ ครับ
ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ใน คณะกรรมการแล้วก็ในกลุ่มภาคีเครือข่ายนะคะวันนี้เราก็มีสสสที่มาเป็นแกนหลักในการช่วยทำรณรงค์กิจกรรมโครงการนี้
ครับ ใช่ ก็ถ้าทุกคนคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันกลายมาเป็นนิสัยถึงม้าลายก็หยุดผมเชื่อว่าประเทศไทยก็จะปลอดภัยมากขึ้นครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะกับโครงการหยุดสูญเสียหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายติดแอทแทชว่าความดีที่คุณทำได้นะคะ
ครับ
วันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการกำจัดความเร็วใน เรียกว่าในตัวเมืองนะคะยังต้อง เคารพกฎจราจรในทุกๆสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะการใส่หมวกกันน็อก
ต้อง ตอนนี้ ถ้าท่านสุรชัยจะเน้น2เรื่องหลักๆครับก็คือเรื่องของหยุดรถทางม้าลายกับเรื่องของหมวกกันน็อก
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเชื่อเลยครับว่าถ้าทำ2อย่างนี้ได้โดยเฉพาะเรื่องหมวกเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะลดความสูญเสียที่เรามาพูดกันเนี่ยลงไปเกือบครึ่งนะ
ค่ะ
แล้วถ้าบวกความเมาไปอีกความเร็วไปอีกนะ มันลดลงไปกว่าประมาณ 75% เลยล่ะคุณก้อย
ค่ะหมวกกันน็อกก็ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ใส่อย่างเดียวนะคะต้องเด็กด้วยและเด็กที่คุณพ่อคุณแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งที่โรงเรียนเนี่ยก็อยากให้น้องๆได้มีหมวกกันน็อกใส่กันนะคะ
เด็ก เด็กต้องใส่ด้วย จริงๆเนี่ย ต้องเริ่มตั้งแต่เด็กนะคุณก้อย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าตั้งแต่เด็กเนี่ยได้หัดให้เป็นนิสัยโตขึ้นเนี่ยเขาจะกลายเป็นนิสัยแล้วก็ไม่ต้องมาบังคับไม่ต้องใช้ตำรวจมาบังคับ
ค่ะ อือฮึ
แต่ถ้าตั้งแต่เล็ก ขึ้นมอเตอร์ไซค์ปุ๊บพ่อแม่ไม่เคยเอาใจใส่ที่จะใส่หมวกให้มันก็จะติดเป็นนิสัยเหมือนกันนะว่าไม่ใส่
ค่ะ อืม
ลองดูหน้ากากอนามัยเป็นตัวอย่าง
อะฮะ
เราจะเห็นเลยแม้กระทั่งเด็กที่อยู่ใน
ค่ะ
รถเข็น ยังใส่เลยอะคุณก้อยใช่ไหมฮะ
ใส่ใช่ค่ะอันนี้มีหลานตัวเล็กเหมือนกันเขาก็ตอนนี้เขาติดนะคะ
เออ
เขาก็ใส่รู้แล้วว่าโอเคถ้าออกจากบ้านแล้วไปอยู่ในที่สาธารณะก็จะใส่แล้ว
เนี่ยใช่ ต้องใส่ ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
เนี่ยถ้าทำได้ตั้งแต่เด็กนะครับผมเชื่อเลยว่าเรื่องของความปลอดภัยทางท้องถนนเนี่ยเพราะครั้งแรกที่เอาเด็กขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ปุ๊บหมวกต้องมาแล้ว
ค่ะ อืม
เราบอกลูกอันเนี้ย
ค่ะ
ชีวิตนะลูกเห็นไหมเหมือนกันเนี่ยถามว่าทำไมต้องใส่
ค่ะ
ชีวิตนะ
อือฮึ
มันช่วยชีวิตเรา
ก็สำหรับสวนี่ก็จำเป็นนะคะเพราะว่า มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวนะคะ
<chuckles> ถูกต้องครับ ถูกต้องเลยครับผมก็ยังต้องใส่อยู่นะคุณก้อยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเวลาออกไปข้างนอกผมก็ยังใส่อยู่
ค่ะ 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 เพราะว่าคุณหมอมีคุณพ่อที่ต้องดูแลนะคะเรากลับไปเราติดไม่ได้อะ
ครับ ถูกต้อง <coughs> โอ้ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับ
ใช่ไหมคะถ้าเราเป็นอะไรไปนี่แล้วเอาเชื้อไปติดท่านนี่โอกาสที่ผู้ใหญ่จะ
โอ้ จะ
ป่วยหนักกว่าเราเยอะ
ไม่แล้วเราก็จะรู้สึก ผิดอะ <chuckles> ว่าเอ้ยเราเป็นคนที่นำเอาเชื้อโรคเนี่ยไปให้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะจากกล้อง
ฮะ คลิป
นะคะคลิปกล้องที่มีการประกวดกัน
โอ้โหคุณก้อยเชื่อไหมหลังๆนี่คนส่งคลิปมาเยอะมากเลย
รางวัลที่ 1 นี่ เยอะมากเยอะมากจนไม่รู้จะตัดสินยังไงแล้วใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารางวัลที่1 ของเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
มาดูกัน ครับ
อันนี้ก็ขับกันมาดีๆนะคะเท่าที่เราเห็นข้อมูลมาก็คือ
อือหือ
ภาพนี้จะ
อันนี้
เขาคือขับไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ถึง คือเนื่องจากเป็นถนนชนบทนะคะทางหลวงชนบท
อือหือ ใช่นี่ทางเขาเรียกอะไรสวนกัน
ค่ะก็
นะทางสวนกัน
ไม่ใช่4เลนแต่เป็น2เลนสวน
ไม่ ก็ไม่ได้เร็วอะไรนะก็ลองดูไม่ได้เร็ว
ก็ไม่เร็วนะคะแต่ว่า ภาพที่ต่อไปเราจะเห็นก็คือเขาเริ่มจะแซงขอทางเพื่อที่จะแซงขบวนรถ10ล้อที่ยาวมาก
อืม อ่า อือหือ ใช่
นะคะพอแซงพ้นมันเจอรถคันหนึ่ง ไม่รู้มายังไงจากฝั่งเดียวกันเนี่ย
อืม
คือไม่ใช่ฝั่งที่เขาแซงนะคะ
เนี่ย ดูสิ เนี่ยมาเรื่อยๆเห็นไหม
อันนี้เริ่มแซงรถยาวเลย
ใช่
รถมาเป็นขบวนยาวแต่นี่พอเขาแซงได้เสร็จปุ๊บนี่มีคันนี้มาเลย
อ่า อืม แน่
มาจากซอยค่ะ
เขาก็ออกมาจากซอยไม่
ออกมาจากซอยแล้วไม่รู้ว่าตัดสินใจออกมาจากซอยในขณะที่ยังเห็นรถขบวนยาวอยู่
ได้ดู ผมเชื่อว่าเขาจะรีบเพราะเห็นรถขบวนยาว
ค่ะ
คงจะรีบแล้วไม่นึกว่า
จะมีรถ
จะมีคันนี้
อือฮึ
แซงออกมา
ค่ะ
ถ้าคันนี้ไม่แซงออกมาเนี่ยเขาคิดว่าเขาคงพ้นน่ะคุณก้อย
ค่ะ
เขาก็เลยรีบเงี้ยยิ่งรีบอันนี้ก็รีบจะเข้า
อืม
มันเลย
ค่ะ
ปะกันพอดีเลย
ก็กล้องที่เกิดขึ้นก็เป็นจากกล้องของผู้ประสบอุบัติเหตุเองนะคะก็อันนี้ก็ได้รางวัลที่1ไปแต่ว่า
ครับนั่นแหละครับ ครับ
เราจะเห็นเลยค่ะว่ามันเกิดขึ้นอันตราย
อันตรายเห็นอันตรายมากครับ
นะคะอันที่2นี่ก็จะเป็น เรื่องของคลิปของปิกอัพนะคะ จะดูนะคะคันขวามือนี่นะคะที่เราเห็นคันสีแดงเนี่ย
อืม นี่
แล้วอยู่ดีๆก็ไปเสยปึ้งเนี่ยเจ็บนะคะ
เออ อืม
เจ็บมากค่ะ
โอ้โฮ
แล้ว
นี่ใส่หมวกกันน็อกนะ
ใส่หมวกกันน็อกแต่ว่าก็เจ็บอะ
ดีนี่ดี เจ็บครับยังไงก็เจ็บครับ
ไม่รู้ว่า คือ โอเคว่ายังรอดอะ แต่เจ็บทั้งตัวนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามีส่วนไหนที่หักบ้าง
นี่ ดีนะไม่หนีนะยังไปจอดอยู่
ค่ะ
อามันคงอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคุณก้อยผมคิดว่าอย่างงั้นนะแล้วรถ
แต่จริงๆเขาก็ แต่โอเคอะ เราอย่างหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อืม อา
ที่ถูกควรจะอยู่เลนซ้ายสุด
ใช่ๆเนี่ย
นะคะ เนี่ยดูสิชนอย่างแรง
คือ สงสัยจะเมาเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่า
อา
มันมอเตอร์ไซค์เขาก็ขี่ของเขาอยู่ดีๆอะเพียงแต่เขาไม่ได้ชิดซ้ายเท่านั้นเอง
อา อะฮะ
นะครับ
คือมอเตอร์ไซค์มาอยู่เลนกลาง อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะคะ
ใช่
ถ้าหากว่ามอเตอร์ไซค์อยู่
ใช่
พยายามอย่าไปใช้เลนที่เป็นเลนของรถเก๋งนะคะ เพราะว่ารถเก๋งเขาเร็วกว่าอยู่แล้วอะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็มาแบบ มาเปลี่ยนเลนน่ะ
อืม
แล้วไม่เห็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าไฟท้าย
อืม ผมดูแล้วก็ยัง
อาจจะ อืม
การตัดสินใจของคนขับรถกระบะคันนี้ไม่ดีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาดูอันนี้
อันนี้ก็น่าจะเมา
นี่เดี๋ยวดูดิครับ
นะคะ
ขับขับเสียอย่างเงี้ยคุณก้อย
ก็ มี ความสุขกับการใช้ถนนมาก
<chuckles>
นะคะ เดี๋ยวจะออกไปเลนขวา
อา อา
แล้วก็เดี๋ยวก็เลี้ยวกลับมาเลนซ้ายอันนี้น่าจะแบบอยู่ในดีกรีแก่ๆเต็มที่แล้วค่ะคุณหมอขา
อา อา อันเนี้ย คนขับรถก็ไม่กล้าแซงนะ
อะฮะ ไม่แซงค่ะก็มีพอดีเราไม่ได้ปล่อยเสียงอะนะคะ
อา กลัว
เขาก็จะมีแบบ
อา บรรยาย <chuckles>
บรรยายถึงคนนี้ไปว่า
อา
แก
เนี่ย
ไปจะซ้ายสุดแล้วก็เดี๋ยวแกก็จะออกขวาสุด
อา อา อาไปโน่นเลย
แล้วก็เลี้ยวกลับมาได้
เนี่ย
นะคะ แต่ตอนนี้แหละค่ะที่กำลังจะเจอแล้ว
นี่แหละครับ
มาสวนกับคันนี้เข้าแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปหาเขา
นี่ อาแล้วครับเนี่ยดูสิครับเนี่ยๆๆดูสิครับเนี่ยดูสิครับ
เนี่ยเข้าไปหาเขา คือเข้าไปชนเขาเองนะ
อยู่ดีๆก็เข้าไปชนเขา
อา
ถ้าไม่เมาทำไม่ได้นะคุณก้อย
เขาไม่ได้ผิดนะ ถ้าเราดูนะคะ
นะใช่
จากทางถนนที่เห็นเนี่ยนะคะ
รถที่สวนมาไม่ได้ผิดอะไรเลยขับก็ไม่ได้เร็ว
อา
นะครับ
แล้วอันเนี้ยเป็นหลักฐานเลยว่า
โอ้โฮ
ขี่ไปชนฝั่งอีกเลนหนึ่งด้วย
ใช่
ไม่ใช่เลนของตัวเองนะคะ
ไม่ สามารถมาบอกได้เลยว่าเฮ้ย
อะฮะ
ขับมาชนเขาหรือว่า
ค่ะ
อะไรแล้วเนี่ยหลักฐานที่ดีที่สุดคือคุณเมาแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะ
<chuckles> ถ้าไม่เมาขับไม่ได้หรอกครับอย่างเงี้ยนะแล้วก็ขับไปชนเขาด้วยเออ
ค่ะ อืม
นะดูสิแม่เนี่ยกล้องเนี่ยมันฟ้องหมดเลยล่ะครับคุณก้อยนะงั้นการติดกล้องหน้ารถไว้เนี่ยจะช่วยได้เยอะเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเริ่มเข้า
อา
เมื่อกี้เป็นรางวัลที่ 3 นะคะตอนนี้ก็จะชมเชย
ครับ
เรามีทั้งหมดอีก 7 รางวัลนะคะค่ะ
7 รางวัล ดูไปเรื่อยๆครับ อา
อันนี้ก็คือ
นี่โอ้โฮ
อยู่ซ้ายสุด อยู่ซ้ายสุดออกขวาสุด
เนี่ย เนี่ย
นะคะ
ซ้ายสุดจะไป อีกทางหนึ่งเนี่ยไม่
ก็รู้ว่ารถโล่งน่ะแหละแต่ว่าถ้าคุณจะไปยูเทิร์นสักอีกที่หนึ่งที่มันอีกไม่ต้องไปปาดหน้าเขาอะอันนี้ก็เรียกมนุษย์ปาดอะ
อา ใช่ และถ้ามีมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยชนได้นะครับคุณก้อย
ชนตรงๆเลยใช่ค่ะเพราะมองไม่เห็น
ชนนะครับชนเลยไม่เห็นแล้วครับเพราะว่าปาดออกมาอย่างเงี้ยคันนี้ก็จะบัง
ค่ะ ค่ะๆ
นะครับ แม้ว่าจะได้ไฟเขียวนะครับแต่เนี่ยมันก็
อืม แต่ไม่ได้อยู่ในเลนเลี้ยวขวาด้วยนะ
ใช่ถูกต้องน่าจะตรงไปก่อน
เห็นไหมคะว่ามันจะมีไฟเลี้ยวขวาแล้วตอนที่เขาเลี้ยวไปน่ะเหลืองแล้วด้วยอะ
เนี่ย ใช่ อานี่
เออนะคะ
นี่เดี๋ยวเหลืองแล้ว
เลี้ยวเหลืองด้วยพอเหลืองพอดีอะฮะ
เนี่ยนะครับไม่ ควรทำ
ค่ะ อีกภาพหนึ่งก็จะ อันนี้เป็นรถเก๋ง
คลิปต่อไป ขอคลิปต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
อา
อันนี้รู้สึกจะชนเสาไฟฟ้าแล้วมั้งคะชนรถเมล์แล้วก็ฟาดไปชนเสาไฟฟ้า
อือฮึ นี่ก็อยู่ แถวๆอะไรอะ รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราเห็นชัดเจน
ค่ะค่ะ
นี่หมา ป๊าบ
เนี่ยปาด
มาปาด
ปาด
แล้วเสียหลัก
ปาดไปปาดมา เหมือนจะถนนลื่นด้วยนะคะคุณหมอใช่ไหมคะก็นั่นน่ะ
ลื่นด้วยครับ คงจะฝนเพิ่งตก
ไฟแสงไฟที่เห็นกระพริบกระพริบสองกระพริบนั่นคือการชนเสาไฟฟ้าแล้วนะคะอันตรายนะคุณหมอเพราะว่าเราไม่รู้ว่าประจุไฟฟ้าที่มันรั่วไหลออกมา
อืม ใช่ครับ
มันจะอยู่ที่รถนะคะ
คือถ้าฝนไม่ตกเขาอาจจะควบคุมรถได้
อา
แต่พอฝนตกเนี่ยอะไรมันก็ ควบคุมลำบากยิ่งมีความเร็วอะไรด้วยเนี่ย
คือเท่าที่เห็นเหมือนจะไปปาดหน้ารถเมล์ด้วยนะคะ
ครับ
เนี่ยอันนี้ก็ปาดทีหนึ่งแล้ว
อา ทิ้งแล้วหลบคันหน้ามา
หลบอีกแล้วก็อยากจะปาดอีกนะคะค่ะ
ใช่ก็เลยเรียบร้อยเลยครับ
อันนี้ภาพต่อไปก็จะเป็นรถปิกอัพอีกแล้วอะคุณหมอ
อืม โอ้โฮเนี่ยแหละครับ นี่แหละครับ
รถบรรทุกอะค่ะทำของหล่น
นี่แหละครับทำของหล่นลงมา
พอหล่นปุ๊บนี่รถคันหน้านี่
เสียหายครับ
รถเขาเสียหายแล้วก็ บางคนถ้าตกใจนะ จะหลบรถทีนี้แหละหากเข้าข้างทางเนี่ยจะเจออุบัติเหตุที่แรงกว่านี้นี่เขายังแบบ
ใช่ เนี่ย ใช่ เนี่ยเห็นไหมปลิวลงมาเนี่ยเขาถึงบอกว่าเวลามีของเนี่ยต้องมีคลุมให้เรียบร้อย
ค่ะคือปลิว ให้รัดให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ
นะครับ
ต่อไปก็จะเป็นอีกอันหนึ่งค่ะ รถบรรทุกอีกแล้วเหมือนกันนะคะ
อา อันนี้กล้องหลังนะครับอันนี้กล้องหลัง
ค่ะ ขับหวาดเสียวนะคะแล้วก็
อืม
คนข้ามก็อันตรายเช่นกันนะคะเดี๋ยวดู อ้าวถอยหลัง เดินหน้า
อืม
อันนี้กล้องหลังน่าจะติดตรงที่เป็นแคปตรงแคปเขานะคะอือฮึ
ใช่ครับ ต้องใจเย็นๆนะครับอยู่บนท้องถนนเนี่ย นะนี่ถนนก็รู้สึกจะเพิ่งฝนตกด้วยนี่
ยังเพิ่งเปียกๆค่ะ
นี่จะแซงจะพยายามจะแซง
เปียกๆหมาดๆนะคะ
อา อาแซงมาปึ๊บ
ค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นกล้องหน้าค่ะค่ะ
นี่พอจะมาดูกล้องหน้าครับ เมื่อกี้นะเนี่ยที่แซงมา เร็วนะนั่นน่ะ
ค่ะ คือขับ
แล้วก็จะไปแซงอีก
จริงๆปกติรถแบบนี้เขาต้องให้อยู่เลนซ้ายสุด
ชิดซ้ายแล้วไม่ควรจะเร็วฮะ
ถูกไหมคะ นะคะ แล้วก็อันตรายสำหรับ เนี่ยดู
รถใหญ่โอ้ย
คนยืนอยู่ตรงนี้ก็อันตราย เพราะไม่ใช่อยู่ทางม้าลายด้วยนะคุณหมอ ก็น่ากลัวทั้งคู่
น่ากลัวน่ากลัว
<chuckles> ค่ะค่ะ
พอ
ต่อไปค่ะ
ขับรถ
อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นรถ Fortuner นะคะ
อันนี้กลางคืนนิดหนึ่ง
ค่ะค่ะ เปลี่ยนเลนปาดหน้าคันอื่นกระทันหัน
เนี่ย ไม่ควรจะออกเพราะว่าเขาห้ามออกอยู่แล้ว
เออ มันไม่ใช่ทางออกอะ
นะจริงๆมันเลยทางออกไปแล้ว
ก็ตัวเองอาจจะแบบว่าขับหลงทางหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่
ก็กลับมายูเทิร์นทำ เข้าใหม่ก็ได้
ครับ
อันนี้อันตรายจริงๆนะคะ
อ้าวนี่ <laughs> ชนท้ายเลยเห็นไหมฮะ
อันนี้ก็
เนี่ยพอคันนี้เบรกคันนี้เลยชนท้ายเลย
ค่ะ
เห็นไหมฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคันหน้าเนี่ยที่จะเลี้ยวซ้ายออกที่ไม่ควรจะเลี้ยวอ่ะเขาก็ต้องเบรกเนี่ยพอเบรกปุ๊บเห็นไหมฮะ
ค่ะ รถ อะฮะ
คันหลังมาชนท้าย
ก็อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานให้ทางจราจรได้เห็นว่า
ถูกต้อง
ที่เขาเบรกเพราะมันมีรถมาปาดหน้าเขานะคะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าเบรกเพราะว่า
อยากจะเบรกก็เบรก
ใช่ อันนี้ทาง
<laughs> เนี่ยชนท้ายเลยนั่น
มอเตอร์ไซค์ก็ชนเขาก็เจ็บ
ชนท้าย
นะ นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
นะคะ ภาพต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเด็กแว้นแล้วค่ะ
เนี่ย ม้าลายเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ม้าลายเนี่ยเด็กแว้น
เด็กแว้น ไม่ใส่หมวกด้วยนะคะ
เนี่ยไม่มีฮะออกไปนั่น นะ เนี่ย
แล้วพอไม่พอใจเท่าที่ทราบเอาหินปาใส่ด้วย
นี่ไฟแดงนะ
ค่ะ
คุณก้อย
ค่ะ
ไปไม่สนใจ
ผ่าไฟแดง อะฮะ
ฝ่าไฟแดงไปด้วย
ถ้ามันมีรถสวนมานี่ชนนะ
เรียบร้อย
แล้วนี่ก็สวนมาอีกทางหนึ่ง
นี่ก็สวนมาอีกเอาเข้าไป
คือขับกันแบบมัน
ตามใจฉันจริงๆฮะ
คึกคะนองอะ นะคะ โชว์
โชว์
อยากโชว์กัน ก็ จริงๆแล้วอันนี้คือ
ไม่ควรทำฮะไม่ควรทำ
แต่เหมือนเขาจะพวกนี้เขาจะรู้นะคะ เขาจะ
<laughs>
ท้ายป้ายทะเบียนหายไม่เห็นนะคะ
ไม
อันนี้ก็อันสุดท้ายแล้วค่ะปิกอัพจอดไหลทางซ้ายนะคะ
่ อันสุดท้าย
เบรกไม่ทัน
อันตรายนะเนี่ย
เนี่ย เบรกไม่ทันก็ชนเข้าเต็มๆนะคะ
ครับ บนทางด่วนทางอะไรเนี่ย บอกถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ควรที่จะ
เนี่
จอดนะครับเนี่ย
ย ดูสิคะ
ชนท้ายเลย นะ
อืม
เดี๋ยวนี้ชนท้ายบ่อยนะก็ชนท้ายบ่อย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะของที่ได้รับรางวัลชมเชยนะคะ
นะ ครับ รางวัลที่1 นี่ 20,000 นะ
ค่ะรางวัลที่
ยังอยู่ 20,000 รางวัลที่ 2 10,000
ค่ะรางวัลที่ 2ก็10,000แล้วก็รางวัลที่3 6,000 บาทนะคะ
6,000 และชมเชยอีก
ก็ให้ทุกๆท่านส่งเข้ามาได้นะคะ
7 รางวัล ปีใหม่เนี่ยอาจจะมีข่าวดีนะคุณก้อย
ค่ะ
ว่าที่เราทำมาเนี่ยมีคนเห็นประโยชน์
ค่ะ
แล้วก็จะมาเติมรางวัลให้
อื
นี่ครับเพราะฉะนั้นรางวัลอาจจะเยอะขึ้นเดี๋ยวเรามา
ม ค่ะค่ะ
อัปเดตความเคลื่อนไหวตรงนี้กัน
ได้ค่ะก็อยากให้คุณหมอ
ผมเชื่อว่าปี 66 นี่จะ
ทิ้งท้ายด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เราก็พยายามที่จะทำ
ครับ
ภารกิจปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยกันรณรงค์ให้ทุกๆท่านได้ใช้ชีวิตนะคะบนถนนด้วยความปลอดภัยแล้วก็กลับบ้านไปหาคนที่ท่านรักด้วยค่ะ
ครับ ครับตอนนี้โซเชียลเริ่มมีบทบาทนะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยนะครับมาเป็นจราจรบนท้องถนนเพราะว่าตำรวจเนี่ยยังไงก็มีไม่พอครับแต่ถ้าทุกคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของเราเหมือนกับที่เราคิดว่าโควิดเนี่ยเรามีส่วนที่จะช่วยลดช่วยป้องกันได้ อุบัติเหตุบนท้องถนนก็เหมือนกันครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับมีส่วนที่จะช่วยกันลดได้ถ้าถือว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของเราเองด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็เทคโนโลยีกับโซเชียลเนี่ยมันมาแล้วมันมาช่วยตรงนี้ถ้าทุกคนช่วยกันใช้ของที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งไม่ต้องเสียเงินมากขึ้น
ค่ะ
เราจะช่วยกันลดอุบัติเหตุตรงนี้ได้
ค่ะ
นะครับแล้วคนเสียชีวิตก็จะค่อยๆลดลงครับ
ลดลง ค่ะอาสาตาจราจรก็ยังทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ต่อเนื่องทุกๆเดือนนะคะโดยดิฉันดร.ฐานิยา
ครับ
พงศิริแล้วก็คุณหมอแท้จริงศิริพานิชเราก็จะยืนหยัดในการรณรงค์เพื่อให้ทุกชีวิตปลอดภัยแล้วก็มีความสุขปีใหม่นี้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านได้เป็นพลังที่สำคัญในการร่วมกันทำงานในเรื่องของการอาสาตาจราจรเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้มีชีวิต
ครับ ความปลอดภัย
บนท้องถนนที่ปลอดภัยค่ะวันนี้ดิฉันดร.ฐานิยา
ครับ
พงศิริแล้วก็คุณหมอแท้จริงศิริพานิชลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ